บุคลิกภาพจัดทำโดยนางสาวปัญญาพร กิตติธนาชูพันธ์ ศูนย์การเรียนรู้สงขลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 6 keyword ของหนูนะคะ จะมีน่ารัก สดใส กล้าแสดงออก เป็นกันเอง ตลก และทำงานเก่งค่ะ keyword แรกก็จะเป็นน่ารักนะคะ หนูรู้สึกว่าตัวหนูอะน่ารักมากกว่าสวยค่ะ เพราะว่าดูจากแบบเบ้าหน้าแล้วก็คือน่ารักอยู่ แต่ก็นั่นแหละค่ะ นี่คือตัวอย่างความน่ารักของหนูในวัย 20 นะคะ ก็จะเป็นแบบความเป็นตัวเอง น่ารักในแบบของตัวเองค่ะ keyword ต่อไปนะคะ สดใส ที่หนูเลือกสดใสก็คือหนูเป็นคนที่มีความสดใสอยู่ในตัวค่ะ คนรอบข้างชอบบอกว่า เอออยู่กับหนูแล้วดูแบบสดใสมากนะคะ อันนี้คือวิดีโอตัวอย่างนะคะ
할 수 없는 일이야. 아주 잠시 두 눈을 깜빡이면.
Keyword ต่อมากล้าแสดงออก หนูเป็นคนชอบทำกิจกรรมค่ะ เป็นคนกล้าแสดงออก อย่างรูปแรกนะคะ เป็นตัวแทนได้ไปทำกิจกรรมกับอาจารย์ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ เป็นโครงการที่อาจารย์ทำข้อมือลูกปัดนะคะ รูปที่2นะคะก็จะเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณพี่ๆที่มาฝึกอบรมให้พวกเรานะคะ ส่วนรูปสุดท้ายก็จะเป็นการแสดงเพื่อยินดีกับพี่ๆที่จบใหม่ค่ะ
นี่คือบ้านของเรา
อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่หนูแสดงโชว์ เพื่อเป็นการยินดีให้แก่พี่ๆที่จบใหม่นะคะ keyword ต่อมาเป็นกันเอง หนูเป็นคนที่เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายค่ะ แล้วก็ชอบมีสังคมค่ะ มีความแบบพูดคุยได้เป็นกันเองสุดๆ แต่ว่าในความเป็นกันเองนั้นหนูก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคนที่มีอายุมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ที่ทำงานแล้วก็พี่ๆที่สถาบันน้องๆที่สถาบันค่ะ keyword ต่อมาตลกนะคะ หนูก็เป็นคนที่น่ารักแต่ก็แอบตลก ไม่แอบนะคะ ตลกเลย อันนี้ก็คือแบบทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะ ก็จะแบบตลกนิดนึง อันนี้วิดีโอตัวอย่างความตลกของหนูและเพื่อนๆนะคะ Keyword สุดท้ายนะคะทำงานเก่งค่ะ หนูรู้สึกว่าตัวหนูทำงานเก่งนะคะ เพราะว่าหนูได้ควบผลัดบ่อยมากค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่า ชอบตัวเองตอนทำงานค่ะ ขยันระดับหนึ่ง อันนี้จะเป็นวิดีโอที่พี่ที่ร้านตั้งถ่ายไว้นะคะ ตอนเติมวอลเพราะว่าเติมวอลได้แบบเยอะมากแล้วก็สนุกมากค่ะ ภายในวอลก็จะแบบของเยอะมากๆ เพราะว่าร้านหนูเป็นร้านใหญ่ค่ะ จบการนำเสนอนะคะ อันนี้ก็จะเป็น IG และ Facebook นะคะ มีอะไรสามารถทักมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ